สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หมีจะมารีวิวหูฟังบลูทูธไร้สาย Marshall Minor 4 True Wireless นะครับ ตัวนี้เขาจะมีสายชาร์จ Type C มาให้ด้วยนะครับ พร้อมกับคู่มือการใช้งาน มีคู่มือภาษาไทยด้วย นี่นะคะ เป็นข้างซ้ายข้างขวา หูฟังสวยมาก สายชาร์จนะครับ ดีมาก หนามาก สายชาร์จหนามากเลยค่ะ นี่คู่มือนะครับ มีคู่มือภาษาไทยด้านในนะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เขาจะมีแอปมาให้ด้วย โหลดแอปเรียบร้อย กด I agree กรอกเมลนะคะ แล้วเราก็เชื่อมต่อให้เรียบร้อย เชื่อมต่อบลูทูธ เราสามารถตั้งค่าได้นะคะ Touch Control เราสามารถตั้งค่า EQ ได้ว่าอยากได้เสียงแบบไหนนะคะ นี่ แล้วก็การใช้งานง่ายมากๆเลย กด 1 ครั้งเพื่อหยุด ข้ามไปข้างหน้าแตะ 2 ครั้ง ถอยไปข้างหลังแตะ 3 ครั้งนะคะ ใช้งานง่ายมาก เสียงดีมาก ไม่ผิดหวังเลยค่ะ แนะนำ เสียงดีจริงๆ ใครชอบฟังเพลงแนะนำเลยครับ